ทีหลังก็รีบรับให้มันเร็วๆหน่อย อย่ามัวแต่เหม่อ เข้าใจแล้ว ฉันไม่มีอะไรจะพูดเลยจริงๆ บอกตามตรง ฉันไม่อยากจะคุยกับเขาด้วยซ้ำ ยังไงก็ตามหมอนั่น ตั้งแต่วันนั้น รู้สึกเหมือนเขาจะคอยแกล้งฉันอยู่เรื่อยเลย หรือเขาเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหรอ เป็นพวกชอบหาเรื่อง เขาพยายามทำให้ฉันกังวลเพราะเขาเข้าใจผิดคิดว่าฉันชอบเขา แม้ว่าฉันจะอธิบายด้วยความหงุดหงิดแต่เขาก็ไม่คิดจะฟัง ฉันไม่ได้ชอบนาย ทำไมนายชอบฉันล่ะ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ชอบนายไง ทำไมนายไม่ฟังล่ะ นี่เป็นความรู้สึกที่ถูกปฏิเสธหรือเปล่า ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ชอบพวกเขาเลยก็ตาม ตอนนั้นฉันควรรอและอธิบายให้เขาฟังดีกว่าไหม แทนที่จะหนีไปเฉยๆ ไม่ อย่าไปคิดเยอะเลย เขาสามารถทำแบบนั้นได้ แต่เพราะเขาเป็นคนน่ารำคาญเกินไป หยุดคิดดีกว่าและไปโรงอาหารกับแจฮยอก น่าอิจฉาเขาจังแฮะ โอเค นั่งที่ได้แล้ว ในที่สุดก็ถึงตาห้องเรียนของเราแล้ว เราควรทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมห้องให้เร็วที่สุด งั้นเรามาจับฉลากเลือกคู่กัน นั่งเป็นคู่เหรอ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ หรือว่านี่เราอยู่ในรายการทีวีเหรอ กล้องอยู่ไหนเนี่ย นี่มันแย่กว่าที่นั่งเดิมของฉันอีก หรือว่าจีชานขอพรอะไรแปลกๆไหมใช่ไหม แต่ฉันเคยนั่งอยู่ข้างหลังเขามาก่อน ใช่แล้ว ฉันควรคิดในแง่บวก ฉันไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพียงเพราะจู่ๆเราก็ได้นั่งคู่กันอยู่แล้ว เอาล่ะ เริ่มเรียนกันดีกว่า เปิดหนังสือได้ ทุกคนมีหนังสือใช่ไหม อ๋อ แบกยา เธอไม่มีหนังสือเหรอ งั้นดูหนังสือกับเพื่อนข้างๆไปก่อนแล้วกัน ทีหลังห้ามลืมอีกนะ ครับ โอเค งั้นเปิดหนังสือได้ อ่า อะไร บางทีเขาอาจจะดีกว่าที่ฉันคิดไว้ มัวทำอะไรอยู่ ทำไมถึงไม่ไปหยิบหนังสือ บังเอิญหรือเปล่า ช่างเถอะ นี่ทำไมนายถึงหยุดพูดล่ะ นายอยากให้ฉันพูดมันตรงนี้จริงๆเหรอ ใช่ พูดมาสิ เขาพูดเรื่องไร้สาระและน่ารำคาญ แต่มันน่ารำคาญมากกว่าถ้าเขาหยุดพูดแบบนี้ นายชอบฉัน บ้าไปแล้วหรือไง ฉันบอกให้พวกเธอดูหนังสือด้วยกัน ไม่ใช่ให้เล่นกันนะ เอามือออกไป ทำไมฉันต้องถูกหมอนี่หาเรื่องตลอดเลย ฉันคิดว่านายเข้าใจผิด ฉันไม่ได้ชอบนาย อ๋อ อีน่าโมโหชะมัดเว้ย เขาเก่งเรื่องที่ทำให้คนโกรธจริงๆ อย่านอนก้มหน้าฉันเห็นนะ จือจีชาน นายนี่มันจริงๆเลย ฮัดชิว มีงานมากมายที่ฉันต้องทำเลย อืม ยังมีอีกอันเหรอ ใครเป็นคนให้กันนะ อ่านจบแล้วก็ยังนึกไม่ออกเลย มันเริ่มตั้งแต่ต้นเทอม ฉันก็ไม่ได้มีเพื่อนที่สนิทเยอะมากใช่ไหม ไม่ว่าจะนับคนที่ฉันเคยคุยด้วยได้ อ่ะ ฉันคิดอะไรบ้าๆเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่เขาจะแกล้งฉัน เราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น แล้วมีเหตุผลที่เขาจะมายุ่งกับฉันไหม ไม่ ถ้าฉันคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ฉันเริ่มเป็นเหมือนเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฉันถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง นั่นจะทำให้สิ่งต่างๆระหว่างเราแย่ลงอีกหรือเปล่า แต่ในสายตาเขาฉันก็ดูแย่อยู่แล้วนี่ มันเป็นเรื่องยากที่จะคุยเรื่องแบบนี้ในตอนเช้า แต่นี่ บางทีนายอาจจะเขียนจดหมายให้ฉันหรือเปล่า นายช่วยดูได้ไหม ฉันรู้มันคงไม่ใช่เขา โหนายไม่ได้กระแทกอะไรมาใช่ไหม ฮะ ใช่ เขายังกังวลเรื่องนั้นอีกเหรอ ฉันสงสัยว่ามันคงเป็นผลข้างเคียงหลังจากนั้นหรือเปล่า ไอ้เวรนี่ ใช่แล้ว ข่าวลือพวกนั้นมันต้องมีเหตุผล ทำไมหมอนั่นถึงมาแอบดูในห้องเรียนของคนอื่นกันล่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องทนทุกข์ทรมานอีกแล้ว แบกยา นายบอกว่านายจะเข้าชมรมไหนนะ ต้องชมรมภาพยนตร์อยู่แล้ว เพราะมันเกี่ยวข้องกับการไปโรงหนังเลยมีคนสมัครเยอะไม่ใช่เหรอ ว่าไง โอ้ จีชานนี่เอง นายมาสักทีนะ ฉันดีใจที่เจฮยอกอยู่ที่นี่ ทำไมนายไม่บอกฉันว่าได้นั่งคู่กับเขาล่ะ เราเพิ่งเป็นที่กันเอง นายสองคนสนิทกันมากเหรอ พูดบ้าอะไรเนี่ย อีฮยอน ฉันบอกว่าไม่ไง อาใช่แล้ว แบกยาได้นั่งคู่กับอีฮยอนละ พวกนายคุยกันเยอะเลยนี่ ไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกเราไม่ได้คุยกันเยอะเลยนะ จริงเหรอ ถ้านายเริ่มสนิทกับเขาลองออกไปเที่ยวกับเขาดูสิ ฉันได้ยินมาว่าแฟนของอีฮยอนสวยมากเลย นายไม่คิดว่าเพื่อนของเธอจะสวยเหมือนกันเหรอ เขามีแฟนแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ ปัญญา10ประการการออกเดทของจีชานยังไงมันก็ต้องจบแบบเดิมอยู่ดี โอ๊ย เออ แต่อีฮยอนมีข่าวลือมากมายที่เกี่ยวกับเขา นั่นไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกหนึ่งเรื่องเหรอ หืม เป็นงั้นเหรอ ฉันเองก็เพิ่งได้ยินมาจากคนอื่น แต่คนที่หน้าตาดีแบบนั้นไม่มีแฟนเนี่ยนะ มันแปลกๆใช่ไหมล่ะ <laughs> งั้นเหรอ มันเป็นเรื่องจริงเหรอ มันอาจจะยากสำหรับเขาในตอนนี้ แต่บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ มันจะดีกว่าไหมที่จะยอมแพ้ก่อนที่สิ่งต่างๆจะซับซ้อนไปมากกว่านี้ ปกติแล้วจะมีผู้หญิงอยู่รายล้อมเขา แต่ฉันไม่ได้คิดเรื่องที่เขาจะมีแฟนเลย ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งและเฝ้าดูเขาตั้งแต่แรก แน่นอนว่าฉันรู้สึกสงสารจีชาน แต่ในฐานะคนที่เฝ้าดูอีฮยอนมาสักพักหนึ่ง นี่เป็นเรื่องที่ดี ต้องขอบคุณสิ่งนี้ตั้งแต่วันนั้นมันทำให้จิตใจของฉันรู้สึกผ่อนคลายลง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการสบตากับเขา มองอะไร ไม่ใช่นายก็แล้วกัน นายมองฉันอีกแล้วนะ อย่ามาคุยกับฉันนะ อาจารย์ประจำชั้นบอกว่าเธอต้องใช้เวลาสักพัก อ่าฮะ ในทางตรงกันข้ามฉันเริ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้น จีชานไม่ได้พูดอะไรมากตั้งแต่นั้นมา ดูเหมือนว่าเขากำลังจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ ในที่สุดมันก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง คิมซูฮวากับฉันติดต่อกันอีกครั้ง อ่ะ มันโดนฉันนะ คิมซูฮวา มีเรื่องอะไรให้คุยกันอีกหรือไง เขาติดต่อมาหาฉันก่อน เขาบอกว่าขอโทษนะ เขาอยากจะขอโทษ มาขอโทษเอาตอนนี้เนี่ยนะ ฮ่าฮ่า หัวเราะอะไรของนาย ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ฉันไม่รู้ว่าจะเล่าให้ใครฟังนอกจากนาย หืม ยังไงก็ตามฉันไม่ชอบเขา อ้อ พอมาคิดดูวันนี้เป็นวันเลิกชมรมนี่ใช่ไหม ฉันต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนจะได้ไปถึงเร็วๆ ฉันก็ด้วย อ้อ นายเองก็มาอยู่ชมรมภาพยนตร์เหรอ ฉันไม่เห็นว่านายจะสมัครเลยนี่ มีคนสมัครเยอะมากในช่วงเวลากลางวัน นี่มันไม่ตลกเลยนะ อาจารย์สอนดนตรีบอกให้ฉันมานะ ฮยอนของเราไม่อยากเป็นศิลปินจริงๆหรอ ก็อย่างว่าแหละ ตั้งแต่วันแรกๆ พวกอาจารย์ก็ดูแลเขาดีเสมอ โลกช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ทำไมฉันถึงนั่งข้างเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติล่ะ ฉันควรจะนั่งที่อื่นดีไหมนะ คิมจูฮวา เขาก็อยู่ชมรมนี้เหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันควรเปลี่ยนชมรมดีไหม นายจะไปไหน ฉันคิดว่าฉันไปเข้าชมรมแบดมินตัน กะทันหันแบบนี้เลยเหรอ ขออนุญาตอาจารย์หรือยัง ชมรมนั้นน่าจะมีที่เหลืออยู่แล้ว อาจารย์มาแล้ว มาครบแล้วใช่ไหม ทำไมอาจารย์ถึงมาเร็วจัง ฉันรู้อยู่แล้วว่าอาจารย์จะมาเร็ว เฮ้ย ฉันควรอยู่ชมรมเดียวกันกับจีชาน